สำนักปฏิบัติธรรม กำลังเดินทำสมาธิ ในการปฏิบัติ กินอร่อยใบแต้ว ไปแกงส้ม
เก็บใบแต้วไปแกงส้มนะคะ
ใส่ใส่ผักหนามด้วย
มีผักหนามด้วย
เก็บได้เยอะเลยนะ
ได้เยอะเลยค่ะ
ผักแต้ว
ใบแต้ว
ฝนจะตกละ กำลังนั่งสมาธิ อยู่ที่ริมชายป่าของสำนักนี่แหละค่ะ อากาศเย็นสบาย ขออนุโมทนาสาธุนะคะ สาธุค่ะ